ได้ไหม
เอาละครับไทโขงวันนี้ปฏิบัติการสายฟ้าแลบครับ
เอา เฮ้ยไปเลยเลยเฮ้ยเอา
น้ำหนักขอนไม้ขอนนี้
หนึ่ง
ใช้
สอง
พลังงาน
สาม
คนที่มีบุญมาช่วยกัน ประมาณ 2 ตันครับ
สี่ ไป
ระวังระวังแล้วระวังระวังทุกคนระมัดระวังอย่างเต็มที่ ระมัดระวังเต็มที่ระมัดระวังเต็มที่โอ้โห
ห้าสะพานไปก่อนได้ห้าสะพานก่อน
ฝ่ายดึงดึงฝ่ายยกยก
เอา
ทีมงานของ ช่างทดเงินล้าน
ดึงเขา
ก็มาช่วยกันช่วยกันเอา
สะพานอยู่เขาไปหาสะพานก่อนให้มันข้ามสะพานมันข้ามสะพานไปก่อนมันจะไปลง
ดูดูดู นี่คือปฏิบัติการสายฟ้าแลบพิเศษ
เราแต่งกันก่อน
ที่ดอนป่าเปือยครับ
ไป
เพื่อความสุขของพี่น้องที่มาเที่ยว
รถมันพุ่นข้ามต้นไม้
ในวันต่อไป ขอบคุณทุกผู้ทุกคนอนุโมทนาสาธุบุญด้วย
เอาดึงไป
พลังนี้
งูตีลงไหมบ่
ทุกสิ่งทุกอย่างแพ้พลังมนุษย์
งูตีลงไอ้อย่าตีนไป
แพ้ มันสมองของมนุษย์
งูตีลงมา ย้อนเชือกหน่อยนึง
ไม่ต้องอาศัยเครื่องยนต์กลไก ใดๆทั้งนั้น
หมุนขยับขยับ
ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์
ทางนี้ก็ได้
ไทโขงวันนี้
ทางนั้นบ่ เอาหมุนไป
นำข่าวนี้มาแจ้งให้กับพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นในการปฏิบัติการสายฟ้าแลบ
เอา วิ่งสะพานไปเอาหมุน
นี่คือสิ่งที่ ต้นไม้
ลงมา เดี๋ยวมึงเสียบ่
เกิดแก่เจ็บตาย
เดี๋ยวมึงงัดนะ
เราก็ยัง
ได้บ่
อุทิศร่างกายเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษย์ของคนที่มาเที่ยว ดอนป่าเปื่อย ในวันนี้ น้ำหนัก
ลงไปลงไปลงไป
ขอนไม้ขอนนี้ไม่ต่ำกว่า2 ตันครับ
ข้างหน้าน้ำมัด
หนักมากจริงๆครับใช้คนอยู่ไม่กี่คน
เอาพอ
ใช้พลังคนใช้มันสมอง
เสียบ่
สอสอยน้อยบ้านโนนสวรรค์คมสัน ช่างทดเงินล้าน พร้อมทีมงาน มาปฏิบัติการด่วน ที่ดอนป่าเปือย ช่วงนี้ ช่วงบ่ายๆวันนี้ครับฝนไม่ตกครับ เอาละครับได้แล้วครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในดอนป่าเปือยในวันนี้ ถ้าอยากดูอยากชม มาเที่ยว แดนมหัศจรรย์ดอนป่าเปือย บ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
หมุนหมุนมา
ไทโขงวันนี้รายงาน
หมุนมา เอาหมุนมาลงหรอก
ด่วนๆครับรายงานด่วนๆให้กับพี่น้องได้เห็น
เอาบนยังหมุนมา เอาลงมา
นี่ ให้เห็นครับ
เอาอยู่มา
ดูครับดู
สะพาน หมุน อยู่มาตั้งสะพานก่อน เอาดึงมาดึงเชือกดึงเชือก เอาหมุนมาเลย
ดูครับดูดู
เอาหมุน หมุนไปยังไงต้องคุณน้องแมงที่อยู่ทางไรกันวะ
เดี๋ยวสุปล่อยตัวนั้นเด้
เอาดึงขึ้นไปเอาดึงข้ามเอา
อีกสักครู่จะเนรมิต
หัวจ้าขอนไม่ใช่แล้วครบอยู่รถยัง
จะเนรมิต
เอาบ่
อ้าว ดูนะครับดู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  อ้าว
มาขึ้นสะพาน
น้ำเชือกน้ำมัดให้มันเต็มโต นะเต็มนี้นะ มันบ่เต็มนะ
เอาเต็มแล้วล่ะ โอ้ยมัดนี่แก้ยากแค่มัดเชือกเนี่ย เอาพันสมอเรือ
เอาท่านละ
เอาหมุน หมุนได้ปะ
บัดเวลาหมุนนี่แบบสะพานไว้
เอาเบียร์สะพานมา
ดูช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสมัครสมานสามัคคีกัน
เอาขึ้นมา
พลังมดแดงครับพลังมดแดงสู้กับ
เอาหมุน เอาโยกขึ้นไป
ขอนไม้ขนาดใหญ่น้ำหนัก2 ตันครับ โอ้โหครับอยู่กลางดอนป่าเปือยบ้านหม้อ
ไป โอ้
หมุน
เอาหมุนกลับขึ้นมาเรียบไปเนี่ย
หมุนขึ้นลงมาแล้ว
เอายันไปเรื่อยๆ โอ้ตู้ถดแมนความตู้ถด มันความตู้ถด
นี่เราขออนุญาตเชือกมันหลุดเอามา
เอาอยู่ขึ้น โยกไปหาสะพาน
นี่คือจากดอนก่อนนสวรรค์
ไป
เพราะว่าแก้เชือก
ทีมงานใหญ่ครับ
มา
จากดอนก่อนนสวรรค์ทั้งนั้น
เจ้าแก้เชือกมัด
ทีมงานใหญ่ครับโอ้โห
ข้ามตัวกันเด้อ โอ้โห กูตาย
ปลดเชือกมาปลดเชือก
มาป่าได้กู
ภาพนี้จะอยู่คู่กับ ไทยโขงตลอดไปนะครับภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์อยู่กับไทโขงตลอดไป อยากเห็นดอนป่าเปือยมาเที่ยวที่บ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด
เอา
แหล่งท่องเที่ยวแดนมหัศจรรย์ดอนป่าเปือย ไทโขง
บ่เกี่ยงหรอกเด้อดึงแบบสะพานไว้
วันนี้รายงานด่วน
เชือกใส่สะพานไว้
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
นี่หมุนให้มันลงลุกไปเลยนี่
หมุนซ้าย หมุนมาทางซ้ายเอา
เอาเชือกตึงๆไว้เลย
ซ้ายทางขวา
เอารถทางไหนก็ได้ขอแต่มันไปกับหมุนไปตามนั้นเลย
เอามาทางนี้ก่อนเนาะ
เอา ลงมาแล้วนี่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวได้ที่ อีกนิดเดียว
หมุนกลับกันเนี่ย
หมุนครับ เอายกดึงขึ้นมาก่อน หมุน
ยกขึ้นไปกัน
ยกขึ้นมาก่อนยกขึ้นมาก่อน
อยู่มาเลยเน็ต
ลงตัวก่อน เอาหมุน
ไปทางไหน
ทางไหนก็ได้ ทางไหนก็ลง มันหนักป่านเนี่ย ได้แล้วมั้งวะ ข้ามหมอ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ห้อง ไม่ห้องเอา ไม่ห้องมันเชียงนะ ได้แล้วล่ะ
เอา
เอาดึงโยกไปนอกไงนึงออกจากสะพานโยกออกจากสะพาน
อยู่ออกสะพาน
เดี๋ยวเอาที่ครับ อย่าไปล้มไปทางพุ่นนะ
บ่ตัวเขาห้องแล้วก็บอกงูตัว
เอา ไปลง ติดสะพานบ่กดติด เออไม่ฮัก
ตัวนั้นมาใส่อีก
ไม่ถูกต้อง
เอาดูมันจะหน่อยนึง
เอา
ดันเลย
ดีละเอา ไปลง ไปเชือกไปแก้เชือกเขา
มัดไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวบอกแก
ลองทำทางเลยนะ ลอง ทำทางไปเลย
เอาดินมาใส่นะ